เยาวชนรุ่นใหม่ รู้ทันภัยโรคติดต่อ ปัจจุบันแนวโน้มของการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์เพิ่มสูงขึ้น ซึ่งเกิดจากการที่เราไม่ใส่ใจต่อการป้องกันการติดต่อของโรค โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ คือ กลุ่มโรคที่เกิดจากการติดต่อทางเพศกับคนที่มีเชื้อ เช่น การร่วมเพศทางช่องคลอดทางปากหรือทวารหนัก แล้วใครล่ะที่เสี่ยงจะติดโรค ผู้ที่เสี่ยงจะติดโรคคือคนที่มีกิจกรรมทางเพศบ่อย มีคู่นอนหลายคน และไม่สวมถุงยางอนามัยเวลามีเพศสัมพันธ์ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์มีอะไรบ้าง โรคซิฟิลิส หนองในเทียม หนองในแท้ และโรคเริม ซิฟิลิสเป็นโรคที่มีความเสี่ยงและพบบ่อยที่สุด โดยจะมีระยะฟักตัวอยู่ที่ 10-90 วัน แต่เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ 21 วัน ระยะแรกจะมีแผลแข็งที่อวัยวะเพศแต่ไม่เจ็บ มีผื่นขึ้นตามตัว ทำให้ผมร่วง มีผิวหนังแตกเป็นก้อนนูน กระดูกอักเสบ หรืออาจทำให้หูหนวก และทำให้เสียชีวิตได้ ต่อมาคือโรคหนองในเทียม โดยจะมีระยะฟักตัวอยู่ที่ประมาณ 7 วัน และหนองในแท้จะใช้เวลาในการฟักตัวอยู่ที่ประมาณ 2-7 วัน ต่อมาโรคเริมจะใช้ระยะเวลาในการฟักตัวอยู่ที่ประมาณ 2-14 วัน อาการของเริมจะมีตุ่มน้ำใสขึ้นบริเวณริมฝีปาก คันบริเวณอวัยวะเพศ และทวารหนัก และเมื่อร่างกายอ่อนแอจะสามารถทำให้เริมกำเริบได้ และนี่น่าจะเป็นโรคที่ทุกคนรู้จักกันดี นั่นคือโรคเอดส์หรือ HIV นั่นเอง
รู้จักโรคเอดส์กันหรือเปล่า
รู้จักสิ HIV ไง
ฉันเคยเป็น ตอนนี้หายแล้ว
HIV หรือเอดส์ไม่สามารถสังเกตได้ด้วยอาการ แต่สามารถรู้ได้โดยการตรวจเท่านั้น ต่อมาคือโรค HPV ซึ่งโรคจะมีชื่อคล้ายกับ HIV โดย HPV จะมีระยะฟักตัวอยู่ที่ 3 เดือนถึงหลายปี อาการของ HPV มี 2 ลักษณะคือ หูดหงอนไก่ มีลักษณะเป็นก้อน หรือติ่งเนื้อ มีผิวขรุขระแต่ไม่เจ็บบริเวณอวัยวะเพศ และทางทวารหนัก หากใครพบว่ามีอาการผิดปกติที่สงสัยว่าติดโรคทางเพศสัมพันธ์ ควรรีบไปพบแพทย์ทันที และงดการมีเพศสัมพันธ์ชั่วคราวเพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายของโรค และควรแนะนำคู่นอนให้ไปตรวจโรคด้วยเช่นกัน
เธอไปตรวจบ้างดีไหม
โอเค ดีเลย สามารถรักษาให้หายได้ไหม หลายคนอาจสงสัยหากเข้ารักษาแล้วจะหายขาดเลยไหม แน่นอนว่าโรคที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียสามารถรักษาให้หายขาดได้ โดยการกินหรือฉีดยาปฏิชีวนะให้ครบตามแพทย์สั่ง และพาคู่นอนมาตรวจรับการรักษา เราหายแล้ว
เราเองก็แข็งแรงแล้ว
วิธีป้องกัน การไม่มีเพศสัมพันธ์เป็นวิธีป้องกันที่ดีที่สุด การมีคู่นอนคนเดียวและไม่เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ การใช้ถุงยางอนามัยก่อนมีเพศสัมพันธ์ทุกครั้ง หญิงที่มีคู่นอนหลายคนและอายุน้อยกว่า 25 ปี ควรตรวจคัดกรองโรคหนองในเทียมปีละครั้ง และคู่รักชายรักชายควรตรวจโรคหนองในแท้ปีละครั้ง เข้าฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อ HPV สำหรับคนที่มีอายุ 9-45 ปี การใช้ยาเพปต่อต้านไวรัส HIV หลังจากสัมผัสเชื้อภายใน 72 ชั่วโมง เพื่อป้องกันการติดเชื้อโรค ด้วยรักและห่วงใยดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ